เบื้องหลัง rockstar ผู้ร่วมงานอวยหนักถึงทีมงานของลิซ่ารวมถึงลิซ่าเองว่าสุดยอดมากๆ ขนาดผู้ออกแบบท่าเต้นระดับโลกอย่างซูฮกให้เธอเลย ถามหาตัว P ถูกและดีต้อง P S ลอนเท่านั้น น้ำยาประสานท่อ P S ลอนผู้ผลิตด้วยกันกับน้ำยาประสานท่อตาเต่าเต่าเต่าตะเต่าเต่าเต่าตะเต่าเต่าเต่ายืนหยัดในตลาดมายาวนานด้วยคุณภาพ ละลายท่อ พี วี ซี จะเป็นเนื้อเดียวกัน ใช้งานง่าย คุ้มค่าคุ้มราคา เหมาะสำหรับงานเกษตรงานร้อยสายไฟ งานโทรศัพท์ งานประปาที่ต้องการมาตรฐานของกระทรวงอุตสาหกรรมก็ใช้ได้เลย ราคาถูกมากน้ำยาประสานท่อต้องถามหาตัว P โปรดระวังของลอกเลียนแบบกราบสวัสดีคนไทยใจลิลิทุกคนครับ ผมนาย Channel วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ Lisa Rockstar เอ็ม วี Behind the Scenes หรือเบื้องหลังการถ่าย เอ็ม วี ปล่อยออกมาแล้วครับ ผ่านทางช่อง YouTube ของ Loud Official
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star.
ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับแสดงถึงความตั้งใจและก็ต้องการถ่ายทอดให้ทุกคนทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างรวมถึงทีมงานเป็นสำคัญ และผมจะนำข้อมูลข้างนอกมาผสมเข้าไป เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ของวิดีโอนี้มากขึ้น และก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับขอพูดอีกสักครั้งหนึ่งว่า เอ็ม วี Rockstar นี้ Loud Company ซึ่งเป็นบริษัทเอเจนซี่ของลิซ่าเป็นผู้จัดหาศิลปินทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการว่าจ้างเอเจนซี่ไทยเข้ามา cast งานซึ่งหากว่าเรานั้นดูที่ เอ็ม วี เราจะเห็นฉากรวมของแดนเซอร์ที่มีการ cast แดนเซอร์หน้าตาคล้ายกันเกือบทั้งหมดภายใน เอ็ม วี บางคนอาจจะไม่คล้ายหรอกแต่ก็แต่งหน้าให้มันคล้ายๆกัน อันนี้ก็เพื่อสอดคล้องกับเนื้อร้องที่ต้องการพูดถึงบางครั้งว่าก็ถูกทักเพจว่าอืมเป็นคนญี่ปุ่นนะทั้งๆที่เป็นคนไทย
Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, hi.
นี่ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดหนึ่งของใน เอ็ม วี ที่ตั้งใจจริงๆ และผู้ที่เข้าฉาก เอ็ม วี นี้ก็ไม่รู้เลยว่าถ่ายงานกับลิซ่าอยู่ ไม่มีใครได้ฟังเพลง Rockstar กันมาก่อน แต่ทว่าจะใช้วิธีการเปิดทำนองเคาะ tap ให้จังหวะ ส่วนลิซ่าก็จะมี in-ear สำหรับแยกถ่ายอีกที และบางครั้งก็มีการซ้อม blocking อยู่ที่หน้าเซตฉากก่อนถ่ายทำและนอกจากนี้แล้วนะครับสถานการณ์ในการถ่ายทำก็ไม่เป็นอย่างที่คาดหวังเนื่องจากว่ามีฝนตกก็เลยมีการย้ายกองปรับเปลี่ยน รวมถึงมีการ create design กันใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย และอีกปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งก็คือการถ่ายทำนี้เป็นการถ่ายทำนอกสถานที่ที่มีลิซ่า แบล็กพิงค์เป็นตัวแปรสำคัญ ที่จะให้คนทั่วไปนั้นรู้ว่าเธอมาไม่ได้ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วจำนวนผู้คนหรือจำนวนแฟนคลับที่ทราบข่าวก็จะหลั่งไหลกันมาอย่างมหาศาลนั่นอาจจะทำให้การถ่ายทำล้มไม่เป็นท่า ฉะนั้นการเก็บเรื่องนี้เป็นความลับจึงจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับงานในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาว่าห้ามพูดห้ามเปิดเผย จนกว่าจะมีการปล่อย เอ็ม วี ออกมา รวมไปถึงการขอเก็บมือถือเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดที่อยู่ในระหว่างการถ่ายทำนอกจากนั้นแล้วก็มีการใช้เจ้าหน้าที่จำนวนมากเพื่อกันคนออกไม่ให้อยู่ในโซนถ่ายทำนี่ก็ถือว่าเป็นการทำงานรูปแบบหนึ่งที่ถือว่า perfect มากๆในการถ่ายทำครั้งนี้ และส่วนสถานที่ถ่ายทำทั้งหมดนะครับก็มาจากไทย ไม่ว่าจะเป็นเยาวราชบันไดเลื่อนโรงหนังออสการ์หรือหน้าซอยเพชรบุรี สามสิบเก้า ทั้งนี้ก็รวมไปถึงสตูดิโอในไทยด้วย ส่วนผู้กำกับในครั้งนี้ก็คือคุณเฮนรี่สโคเฟลพร้อมกับคนออกแบบท่าเต้น คุณชอนที่ทำงานด้านออกแบบท่าเต้นมาตั้งแต่ปี สอง พันสิบสี่ พร้อมกับเคยร่วมงานกับศิลปินระดับโลกมาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแซมสมิธเพลง Her ของเมแกนที่เคยมีผลงานร่วมกับลิซ่าในเพลง เอส จี และ ดี เจ Snake รวมถึงโอซูนานอกจากนี้แล้วก็มีเพลง Best Friend จาก Saweetie ที่ featuring กับ Doja Cat และก็เคยร่วมงานกันกับ Britney Spears Beyoncé รวมถึงฟาเรลก็เรียกว่าเขานั้นคือนักออกแบบท่าเต้นชื่อดังที่ เอ็น บี ซี News ออกมาเขียนชมพร้อมกับเล่าเรื่องราวของเขาเอาไว้อย่างน่าสนใจ ว่าเขานั้นได้แรงบันดาลใจและก็เลียนแบบไมเคิลแจ็คสันในโทรทัศน์มาตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก และในเพลง Rockstar เขาก็ออกแบบท่าเต้นให้ โดยหลังจากที่ เอ็ม วี นั้นปล่อยออกมาไม่กี่วัน เขาก็เขียนบน Instagram ส่วนตัวของเขา ถึงการทำงานในครั้งนี้พร้อมกับอวย เอ็ม วี ด้วยว่า
Really confident. Everything given. Yep, that's what it is. Fire.
วันเดียว สามสิบสอง ล้านวิว ว้าว บ้าไปแล้วนี่ทุกคน ฉันไม่สามารถบอกคุณได้เลยว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมแค่ไหน ที่ได้มาถ่ายทำ location หนึ่ง ที่เป็นสถานที่ในฝันของฉันอย่างประเทศไทยส่วนลิซ่าเองชื่อเพลงนี้ก็บอกยี่ห้ออยู่แล้ว อืม และก็รู้สึก happy มากๆเลยที่ได้ร่วมงานกับเธอในวิดีโอนี้ และเธอก็คือผู้เข้มแข็งอดทนห้าวหาญที่พร้อมจะหยิบทุกไอเดียมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นงานฟลอร์หรือว่า everything Jingle Bell ก็ตามคุณช่างเจมจน on set and เฉิดฉายทะลุสกรีนจริงๆ ขอบคุณที่ชวนฉันนะ
Lisa, can you teach me Japanese? I said, uh-huh, uh-huh. All right, here we go. Roll camera.
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star.
และคนต่อมาครับเป็นคุณกับ Steadicam Camera Operator Thailand Based Affiliate with เอ โอ ซี and เอ ซี โอ ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทำใน เอ็ม วี Rockstar ในฐานะ Camera Operator หรือว่าช่างกล้อง เบื้องหลัง เอ็ม วี Rockstar ของลิซ่านะครับมาแล้ว ภูมิใจที่ได้เป็นตากล้อง Steadicam แล้วก็ Steadicam Camera ของงานชิ้นนี้ครับ งานนี้ผมได้รับความไว้วางใจให้เป็น Camera Operator ที่รับผิดชอบในการถ่ายน้องลิซ่า ซึ่งทำงานภายใต้การกำกับของผู้กำกับเมาโลเชลโลครับผม ผมถ่ายช็อตส่วนใหญ่เนี่ยนะครับโดยใช้ Steadicam แล้วก็บวกหัว เอ อาร์ Omega และก็มีหัวรีโมท อาร์ ทู บนเครนครับในขณะที่ผู้กำกับเมาโลจัดการดูแลเรื่องแสงและก็องค์ประกอบของภาพโดยรวม ผมก็ทำงานกับผู้กำกับเฮนรี่โดยตรงเลยล่ะครับ แล้วก็ได้ดีไซน์ช็อตร่วมกัน อารมณ์การทำงานมันเหมือนกับว่าเป็นการ collaboration กันมากกว่า ไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่งเฉยๆ และก็ทำให้ผมรู้สึกว่างานนี้ได้มีส่วนร่วมในด้านครีเอทีฟอยู่บ้างเลยแหละครับ
Make a wish, babe. What you wanna do?
แล้วก็จะมีช็อตพิเศษที่เป็นเทคนิค Time Slice ในช่วงนาทีที่ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบแปด วินาทีของ เอ็ม วี Rockstar ที่จะใช้เทคนิค Bullet Time Camera Rig โดยทีม Pro Toys และนั่นก็คือการนำกล้องหลายๆตัวมาถ่ายพร้อมกัน เพื่อให้ได้ Effect Time Slice จากหลายๆมุมพร้อมกันครับ แล้วก็นำมาตัดต่อกันอีกทีนึง
Put it on the calendar, tell me when to come through. Yes.
เอ่อแล้วก็มีช็อตที่ใช้แขนหุ่นยนต์ Robot Arm Motion Control เนี่ยนะครับ ในนาทีที่ สอง ถึงนาทีที่ สอง นาที สิบสี่ วินาทีของ เอ็ม วี Rockstar นี่แหละครับ อันนี้ก็ได้ operate โดย Rob E. Ligwan ซึ่งมันเป็นการถ่ายแบบหลายๆ take แต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งของลิซ่าไปเเรื่อยๆ แล้วก็นำภาพทั้งหมดนั้นมา match กัน จะสังเกตเห็นได้เลยว่าลิซ่านั้นมีหลายคนในเฟรมเดียวกันครับ
It's not hype, hype, baby, I'm a rock star.
และนอกจากเรื่องเทคนิคกล้องที่ผมเล่าให้ฟังมาเมื่อสักครู่นี้เลยครับ ความยากก็เป็นเรื่องของการใช้ location จริง อย่างถ่ายที่เยาวราชจริงๆ แทนที่จะเป็นถ่ายแบบปิดมิดชิดในสตูดิโอทั้งหมด เรื่องนี้ถือว่ามีความท้าทายพอสมควรเลยแหละครับ ทั้งเรื่องการบริหารการจัดการ location และก็รักษาความลับ ซึ่งงานนี้มันต่างจากงานอื่นตรงที่ว่ามีความเข้มงวดเรื่องการป้องกันข้อมูลรั่วไหลเอามากๆ โดยเฉพาะตอนถ่ายที่เยาวราชนะครับ เราไม่ได้เปิดเพลงจริงๆออกลำโพงเลย แต่ว่าเราใช้ Wireless In-Ear Monitor ให้น้องฟังครับ บางช่วงที่ต้องใช้ลำโพงสำหรับซีนใหญ่ๆ ที่มีแดนเซอร์มาเต้นรวมกันหลายๆคน เราก็จะเปิด click track เป็นแบบว่า metronome เปล่าๆ แล้วแบบไม่มีเพลงเลย ทั้งนี้ก็เพื่อให้ได้ tempo สำหรับให้แดนเซอร์นั้นเต้นเข้าจังหวะได้ พี่บอยครับบอยอินคาเป็นคนจัดการเรื่อง playback ให้
All right, here we go. Roll camera.
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star.
เรามีเวลา สาม คืนในการถ่ายทำแต่ว่าไม่มีเวลาซ้อมกล้อง คือซ้อมไปถ่ายไปแบบนั้นเลย และอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือเรื่อง location ที่เป็นสถานที่จริง ๆ โดยเฉพาะในสถานที่สาธารณะ ทีม Security นะครับต้องดูแลน้องลิซ่าปิดให้มิดชิด ไม่ให้คนภายนอกนั้นเห็นเด็ดขาด ซึ่งตรงนี้มันก็ต้องใช้เวลาในการเคลียร์รถเคลียร์ผู้คน เราไม่ได้ปิดถนนยาวๆแบบทั้งคืน แต่เราปิดเป็นช่วงๆ ในตอนที่ถ่ายทำและก็ระบายรถให้สามารถวิ่งผ่านไปมาได้ อันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับทีม Security แล้วก็ Location เลยนะครับ ไม่มีอะไรหลุดออกมาเลย และนอกจากนี้แล้วก็มีข้อจำกัดอื่นๆ อีกด้วยนะครับ อย่างเช่นเออในบางจังหวะเนี่ยนะครับ มีฝนตก ถ่ายทำอยู่ฝนตก ก็เลยต้องเปลี่ยนไปถ่ายช็อตอื่นกันก่อน ส่วนทีมแดนเซอร์ก็เก่งมากจริง ๆ ที่บางทีนั้นก็มาฝึกกันหน้างานเลย เต้นกันสดๆหน้างานเลยตามไอเดียของผู้กำกับที่มีการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ แต่ถ้าว่าน้องๆแดนเซอร์นั้นก็สามารถยืดหยุ่นได้อย่างมีไหวพริบและก็เก่งกันมากๆ และตัวผมเองนะครับกว่าจะรู้ตัวว่าได้ถ่ายน้องลิซ่าเองก็ตอนที่อยู่ในกองถ่ายแล้วเลยครับ ความลับนี่เก็บกันเงียบมาก เก่งจริงๆ เพราะก่อนที่จะมารับงานนี้นะครับผมรู้แค่เพียงว่าเขาคือศิลปินร็อกหญิง number one รู้แค่นั้นเลย นี่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจครับ ในระหว่างที่ถ่ายทำนั้น ผมก็ได้คุยกับน้อง แต่ว่าคุยกันเฉพาะเรื่องงานครับ เป็นเรื่องช็อตต่างๆ ในขณะถ่ายทำครับ และอีกอย่างหนึ่งต้องพูดเลยนะครับทุกๆทีมที่ทำงานใกล้ๆกับน้องเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพสูงมาก ทีมงานคนไทยของเราเนี่ยแบ่งโหมดการทำงานได้อย่างชัดเจน ทุกคนนั้นมีโหมดแฟนคลับโหมด และก็มีความเป็นโหมดมืออาชีพสูงมากๆ แต่ว่าเราใช้โหมดมืออาชีพกันทุกคนในครั้งนี้ ผมนี่ภูมิใจมากๆที่น้องนั้นเลือกมาถ่ายทำที่ไทย และก็ใช้ทรัพยากรไทย ในขณะที่ตัวของเธอเองนั้นสามารถเลือกได้ว่าจะถ่ายทำที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้แน่นอนครับว่าการใช้ทรัพยากรที่ไหนก็ได้นั้น มันจะเป็นเรื่องเล่าแบบไหนก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วเลือกประเทศไทยแล้วก็ความเป็นไทยที่ร่วมสมัย ดีใจและก็ภูมิใจมากๆเลยละครับ ผมก็เลยอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้คนที่ทำงานในอุตสาหกรรมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากให้รัฐบาลนั้นเข้ามาสนับสนุนงานของพวกเรามากขึ้น จากประสบการณ์โดยตรงของผมที่เรียนจบฟิล์มและการทำงานในอเมริกามาก่อน ทีมงานคนไทยนั้นมีทักษะที่เก่งเทียบเท่ากับฮอลลีวูดเลยละครับ แต่แล้วก็ยังขาดการดูแลสนับสนุนเรื่องสภาพแวดล้อมในการทำงาน การคุ้มครองแรงงาน รวมไปถึงสิทธิประโยชน์อย่างประกันสังคมจากรัฐบาลครับ ขอบคุณครับ ติดตามผลงานและก็ดูเบื้องหลังของผมต่อได้ที่ Instagram ได้เลยครับผม
Hi, I'm Khun Yainta S O C A C O.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความรู้สึกของทีมงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องใน part แรก จริงๆนะครับมีเยอะมากๆเดี๋ยวผมจะเอามาเล่ารวมๆให้ฟังกันละกัน และก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่าคุณคูณเนี่ยพูดให้เรานั้นสามารถจินตนาการต่อไปได้ว่าเขาพูดถึงสิ่งใด พูดถึงเรื่องอะไร และเขาเองก็เป็นบุคลากรคนหนึ่งที่สำคัญในด้านงานฟิล์ม และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับและพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Lisa, can you teach me Japanese? I said, uh-huh, uh-huh. One, two.
Baby.